คุณวรุตรุ่งขำนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากทาง YLG Bullion and Futures นะครับสวัสดีครับคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาสวัสดีครับคุณสุภชัยครับ
ครับสวัสดีครับแม่ดูแล้วดอนแข็งนะเฟดเร่งขึ้นดอกนะฮะตรงนี้เนี่ยเป็นแรงกดดันจะไปถึงไหนอีกไหมฮะดูแล้วเมื่อคืนก็ลงไปถึง10กว่าเหรียญด้วยกันครับ
ครับ ทิศทางทองไม่ค่อยดีครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าทองเนี่ยมีโอกาสจะปิดตลาดในเดือนสิงหาคมก็คือวันนี้เป็นสิ้นเดือนสิงหาวันเดือนสิงหาพอดีนะครับ
ครับ
น่าจะปิดตลาดลบเป็นเดือนที่5ติดต่อกันครับ
อืม
แนวโน้มของเฟดที่จะขึ้นดอกเบี้ยในระดับสูงถึง 75 basis point นะครับยังคงเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของตัวทองคำ
ครับ
ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงต้นสัปดาห์ที่ทยอยประกาศออกมาในฝั่งสหรัฐก็มีสัญญาณแข็งแกร่ง
ครับ อือฮึ
สนับสนุนให้เฟดสามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในระดับที่สูงนะครับ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยประธานเฟดนิวยอร์กคุณจอห์นวิลเลียมออกมาสนับสนุนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับดังกล่าวนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ดอกเบี้ยของเฟดที่มีการปรับขึ้นในปีนี้ดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะขึ้นไปสูงกว่าระดับ
อืม
3.5% คุณจอห์นวิลเลียมยังแนะนำครับว่าเฟดควรจะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงตลอดทั้งปี
อือฮึ
2023 ก็พูดง่ายๆว่าความหวังที่จะเห็นการที่ดอกเบี้ยขึ้นไปถึงจุดสูงสุดหรือจุดพีคแล้วหลังจากนั้นในช่วงปลายปีหน้าดอกเบี้ยก็จะมีสัญญาณของการ
ครับ อือฮึ ครับ
ปรับฐานลงหรือเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยลงนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าอาจจะเกิดขึ้นได้น้อยถ้าเป็นไปตามความเห็นของคุณจอห์นวิลเลียมประธานเฟดนิวยอร์กนะครับ
อือฮึ
โมเมนตัมดังกล่าวก็ทำให้ทิศทางของตัวทองเนี่ย
ครับ
เริ่มมีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา
อืม
สวนทางกับ bond yield หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับที่มีการพุ่งทะยานขึ้นกันทั่วหน้าครับ bond yield ไม่ว่าจะเป็น2ปี5ปีแล้วก็10ปีปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับแนวโน้มการเร่งขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายในฝั่งเฟดนะครับทำให้เกิดภาวะ inverted yield curve ก็คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้นให้ผลตอบแทนสูงกว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะยาวนะครับณปัจจุบันเนี่ยบอนด์ยิวอายุ2ปีพุ่งทะยานขึ้นแตะระดับสูงสุดครั้งใหม่ ในรอบสูงกว่าปี 2007 นะครับแล้วก็สูงกว่า bond yield 5ปีแล้วก็10ปีดังนั้นเนี่ยพอเกิด
ครับ
inverted yield curve ทั้งในระดับ5ปีกับ10ปีที่มี bond yield ของอายุ2ปีเนี่ยสูงกว่านะครับคนก็เลยกังวลครับว่าภาวะดังกล่าวเนี่ย
อือฮึ
น่าจะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเผชิญกับภาวะถดถอยที่รุนแรงหรือมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ความเสี่ยงที่จะเห็นเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐถดถอย
อือฮึ
ก็ทำให้ประธานเฟดอีกสาขาหนึ่งก็คือเฟดแอตแลนตานะครับออกมาบ่งชี้ว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่สนับสนุนเลยให้เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับ 75 basis point ในการประชุมเดือนกันยายนนะครับ
ครับ
เพราะว่าจะทำให้ความเสี่ยงต่อภาวะเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นถ้ามีสัญญาณบ่งชี้หรือมีข้อมูล ใหม่ๆ
อือฮึ
บ่งชี้นะครับว่าเงินเฟ้อเริ่มชะลอตัวลง
ครับ
หรือภาวะเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยไม่พร้อมเฟดก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการกลับลำที่จะไม่ขึ้นดอกเบี้ยในระดับดังกล่าวได้เหมือนกันนะครับ
อือฮึ อืม
ก็ท่าทีดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นครับว่า นักลงทุนก็อาจจะยังคงมีความหวังนะครับว่าเฟดเองก็อาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยในระดับ 75 basis point เพราะว่าการประชุมในเดือนกันยายนเนี่ยถ้าดูจากวันนี้แล้วจนถึงวันที่ 20 21 ก็มีระยะเวลาประมาณ 20 21 วันทีเดียวนะครับช่วงถัดต่อจากนี้ไปก็อาจต้องมาตามดูความเห็นของประธานเฟดสาขาอื่นๆรวมทั้งทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพื่อใช้เป็นการคาดการณ์แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยซึ่งจะส่งผลต่อทิศทางราคาทองคำในระยะถัดไปเหมือนกันครับ
ครับ อืมครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้ฮะกรอบในแง่ของการกลยุทธ์ในช่วงนี้ฮะทำยังไงฮะความชัดเจนก็รอๆกันอยู่แบบนี้ฮะจะหลุด1,700ไหมถ้าหลุดแล้วจะทำยังไงดี
ครับ ในส่วนของทองนะครับเรายังมองว่าณปัจจุบันเนี่ย อาจจะเห็นการซึมตัวลงหรือการอ่อนตัวลงของทองนะครับอาจจะต้องสังเกตจังหวะที่ทอง
ครับ
rebound หรือฟื้นตัวขึ้นครับ
อือฮึ
ว่าแรงซื้อจะกลับเข้ามายังฝั่งทองคำเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
ถ้าแรงซื้อยังน้อยๆหรือการเด้งหรือการ rebound กลับเป็นไปอย่างจำกัด
ครับ
อาจจะเห็นทองกลับมาอ่อนตัวใกล้ๆกับระดับ
อือฮึ
1,700 หรือหลุด 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เล็กน้อยนะครับ
อือฮึ
แนวต้านที่ต้องจับตาเวลาทองเด้งหรือทองดีดนะครับให้ดู 1,731 1,746 นะครับ
อือฮึ ครับ
คิดเป็นราคาทองแท่งของไทยก็ 29,950 30,200 บาทต่อบาททองคำ
อือฮึ
ถ้าทองยังไม่ผ่านระดับดังกล่าว
ครับ
YLG ยังแนะนำเป็นการแบ่งทองคำออกขาย
อือฮึ
จะได้ถือเงินสดแล้วก็รอ
อือฮึ
ในส่วนของการอ่อนตัวลงมาของทองคำแล้วค่อยทำการเข้าซื้อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ณปัจจุบันเนี่ยเราให้แนวรับย่อย บริเวณ 1,711 แล้วก็แนวรับถัดไปบริเวณ
อือฮึ
1,697 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
แม้ว่าทองจะแกว่ง
อืม
ตัวในทิศทางของการซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงแต่เวลาเขาลงมาชนกรอบที่เป็นแนวรับด้านล่างก็มักจะมีการเด้งหรือการดีดตัวกลับ
ครับ อืม อืม
ก็อาจจะใช้กรอบแนวรับดังกล่าวเนี่ยเป็นจุดในส่วนของการเข้าซื้อคืนนะครับ
อืม
ทางนี้ทางนั้นอยากจะให้นักลงทุนระยะกลางระยะยาวจับตาแนวรับสำคัญนะครับ
ครับ
ในโซน 1,681 1,676 เป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของปีนี้กับปีที่ผ่านมาครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ซึ่งถ้าคิดเป็นราคาทองเงินบาทก็ประมาณ 29,000 บาทต่อบาททองคำนะครับ
อือฮึ
ถ้าราคาอ่อนตัวเข้าใกล้ในส่วนของโซนดังกล่าวเรามองว่าถ้าไม่หลุดก็น่าจะเห็นการเด้งหรือการดีดตัวกลับของทองได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาลงมาชนโล
ครับ อืม
1,681 ก็ดีดขึ้นไปได้ถึง
ครับ
1,807 นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าทองไม่หลุดระดับดังกล่าวก็ยังสามารถเข้าช้อนซื้อหรือเข้าเก็บที่แนวรับสำคัญได้ครับ
อือฮึ อืมนะครับครับเอาละครับคุณวรุตครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณวรุตครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะก็
คุณวรุตรุ่งขำจาก YLG Bullion and Futures ครับ
อืม